อะไรนะลูก
พ่อมึงไม่ทอนด้วยนะไปสองร้อย
ไม่ต้องถอดเสื้อลงเล่นได้เลยพ่อเอาเสื้อมาให้เปลี่ยนเล่นเลย
ฮะ
จ้ะ
โมไอ้ไทย เท่าเท่า เออเอาเสือปูนั่ง แหมที่เอาเฮียมาเอาเวรประกันมาเลย ก็บอกแล้วเขาไปนั่งโต๊ะ
นี่ลูก
อืมก็ใช่ดิ
นี่ที่ตักทรายเนี่ยเนี่ยอีหนู นี่อย่างงี้ นี่ นี่อ่ะ นี่หนุกเลยเล่นสาย
แหมขนาดให้อาหารไอ้แครอทมันมันมันยังไม่เอาใช่มันขี่ม้าน้องเล็กใช่ไอ้ไก่ไข่ขี่ม้า
มันเคยขี่อยู่ย่ามันไม่กลัวนะแต่อันนี้มันอยากเล่นทรายมากกว่าไง จ๋า
เออ
แตงกวาเล่นน้ำอยู่นั่งเลยอะ
เหนื่อยเลยเหนื่อยแค่ไปตั้งแต่เช้าอ่ะ
แย่งอะไรเป็นดิวอะไรอ่ะ
ต้องถอดรองเท้า
ไอ้ไอ้
ปะโมอยู่กับเล่นกับพี่ไทยนะ ปะ แตงไทยอยู่กับน้องดูน้องเด็กกับย่านะ ปะ เธอไอ้กวาอยู่ไหนเนี่ยนู่น อุ้ยกางเกงจะเปียกไหมเนี่ยเธอที่รัก เธอเรียกหันหน้า โอ้ แตงกวา พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นู่นย่าน้องโม เนี่ยพี่พี ก็ขับเหมือนขับมอไซค์ปะ
ขับยากกว่า
ขับยากกว่ามันต้องใช้อะไร
อ่าเหมือนขับบน เอ ที วี แต่ว่าเวลาคลื่นตีเราต้องโยกไปอีกฝั่งเลย
โอ้
ไม่งั้นเรือคว่ำ
จริงเหรอ จริงเหรอเธอ เวลาขึ้นตีต้องขับอีกฝั่งหนึ่ง
อ่าสมมติมันคลื่นมาตีทางซ้ายเราก็ต้องเบี่ยงไปทางขวา
เหรอไม่งั้นล้มเหรอ
เออ
แบบอย่าปะทะอะไรเงี้ยเหรอ
เออ แต่ถ้าเกิดคลื่นสูงๆก็จะมา
ด้วยกว่า โอเคงั้นเธอพาขับนะเธอพาซิ่งเลยนะ เธอเธอพาซิ่งเลยนะ
ขึ้นไม่ไหวก็ขับเป็นอย่างเดียว
เธอเธอพาซิ่งเลยนะ ด้วยกวายต่อสนุกใช่ เขาสนุก พี่แจ๊กับน้องพีขึ้นแบบว่ากำลังจะซิ่งเจ็ตสกีนะคะ
อันนี้ลำใหญ่
อู้ เธอดูเปียกละ ช่างเถอะ
แอควาอยู่ไหนอะ
นู่นไงเล่นกับพี่ต่อ ส่วนเราก็ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เฝ้าลูกส่วนแตงไทยกับแตงโมก็อยู่ตรงนู้นกับย่า นี่ ไป ไป พ่อ แล้วแต่ที่ตอนข้าเล่นน่ะล้มตอนจบอย่างเดียว แบบว่าหมดจะหมดรอบแล้วแล้วก็ให้ล้ม แล้วก็ขึ้นเข้าฝั่ง
ไม่รู้นี่ไง อ้าวไปไหนแล้ววะ
คุณกวางกับคุณต่อเล่นน้ำอยู่ตรงนู้นตัวเล็ก
ไม่รู้เหมือนกัน
ๆอ๋อนี่ไง ดูน้องด้วยดูน้องด้วย นู่นไงพี่แจ้ขับให้แล้ว <laughs> พี่พี่ขับช้าอ่ะพี่แจ้เลยขับให้พี่แจ้ขับเร็ว
ไม่รู้ อ๋อควัน พวกโรงไอ้นี่หรอน้ำมันเขาก็กลับน้ำมันก็
เออ นางจะขับเจตสกีอยากขึ้นไหม
ก็ไปไหนเป็ดแก
<laughs>
อะไรมาได้ยังไม่ได้ห้านาทีเลย
อ่ะทำไมมาเร็วอ่ะ <laughs> อ๋อ Pentor มาถ่ายคลิปให้หน่อย <laughs> อยากขึ้นนี่ให้พี่ต่อขึ้นนะ พ่อพ่อพาพี่ต่อไปรอบนึงก่อนเดี๋ยวขึ้นรอบสอง ไปขึ้นกับพ่อป่ะ ไอ้แตงกวาขึ้นได้ไหม
มันมีแค่ตัวเดียวดิ
ย่าบอกว่าไม่ต้องขึ้น โอ้น้ำเย็นอยู่นะเนี่ย <laughs> จ๋า ไอ้ต่อไปก่อนย่าไปไหม <laughs> ไอ้กวางอยากไปเหรอย่าบอกว่าไม่ให้ไป
กี่ถึงยัง กี่นาทีแล้ว
เพิ่งห้าโมงสามสิบสามเองพี่แจ้พี่แจ้
แต่ เดี๋ยวมาให้อีกรอบนะ
ได้ถึงหกโมงไอ้กวางมาหาแม่มาเล่นกับแม่ พ่อกับพี่ต่อไปแล้วมามาอยู่กับแม่ มามาเร็ว แตงกวาไปลึกไม่ได้นะลูกเพราะว่าคลื่นมันแรงรู้ป่ะ พ่อไปแล้วพ่อกับพี่ต่อไปแล้ว กอดคอกอดพ่อดิเออ มันอันตรายนะลูกถ้าหล่นนะหนูว่ายน้ำไม่เป็นมันลึกไม่ไปโอเคไหม หนุนเข้าไปกันแล้ว โอ้โห ลืมไปว่าอะไรนะ
ลืมไปว่าไม่มีเสื้อชูชีพ
เออหนุนลุงไก่กับพี่พีไปเล่นน้ำแล้ว เอออ่ะเล่น
ไปด้วยยังไง
โอ๊ยมันลึกมันลึกนะ พี่พีตัวสูงไปลึกได้หนูอ่ะหนูอ่ะตัวกระเปียกตัวเตี้ยถ้าไปโดนคลื่นซัดคลื่นมันแรงมันจะเอาไม่อยู่เข้าใจป่ะอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยคลื่นแรง
สูงเท่าแค่ขานะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คลื่นแรงแล้วเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยหนูคลื่นแรง เอาพ่อกับพี่ต่อไปไหนแล้วอ่ะแตงกวา
อ้าว
อยู่ไหนแล้วอ่ะ อยู่นู่นไกลจัง ว้าว้าแม่ถ่ายคลิปจ้ามาจะจริงจ้า จริงจ้าโอ้อย่าให้น้ำเข้าปากเข้าหูเข้าตาเยอะมากนะลูกนะเดี๋ยวไม่สบายนะ อย่ากินน้ำนะ โอเคเป็นไงชอบไหม ชอบไหม ชอบค่ะ พ่อพ่อกับพี่ต่อไปไหนแล้วอะ อยู่นู่น หนุนเขาอยู่นู่น เออไปไปเล่นทรายกับน้องไปไปไปกับย่า ไป เล่นเลย ข้าไม่อยากเปียก ไปเลยไปเลย ห้าโมงสี่สิบ ยี่สิบนาทีอีกยี่สิบนาที สนุกไหม เปียกแน่นอนค่ะไม่อยากเปียก มาไปเล่นทรายกัน โอ๊ยกางเกงหลุด <laughs> กางเกงหลุด ไป เป็นไงหนุกไหมเธอ เป็นไงต่อหนุกไหม
ว่าจะเล่นก็เลยผ่าน
ตอนแรกก็อยากเล่นแต่ไม่อยากแบบเปียกอ่ะ มันจะเฉอะแฉะมากอ่ะ ไอ้กวาขึ้นละ เล่นต่อไหม เออเล่นได้เลย ต่อเป็นไงสนุกไหมเล่นเจ็ตสกีอย่าไปไกลนะเนี่ยให้อยู่ในจุดที่เล่นทรายนะ เนี่ยเล่นอยู่แถวๆเนี้ยอ่ะเล่น
มาตรงนี้รถรถเข้าได้ใช่ไหม
อะไร
ป่าแล้วก่อนว่ามาจากทางนี้
ออกทางเก่าอ่ะรถไม่ติดแน่
อืมทางนี้มันกลัวรถติด
หาง่าย
ไอพีเอาไอ้นี่ก็บอกมาลองตรงหัวนอนนาเล็กน้ำหยด
เฮ้ย
ขึ้นมาเลยอ่ะหนูว่าวางไปวางให้แล้วมันเปียก แล้ว
ตัน
ของเราอ่ะ แต่แม่บ้านรออยู่ข้างล่างอ๋อแต่แม่บ้านอยู่แล้ว
เธอดูเขาเล่นทราย
ตันแอร์ตัน
ตันอยู่แล้วน้ำต้องขนาดเนี้ย
ไป ไปลูกไปเดินอย่าเล่นทรายเดินอย่าให้มือเปื้อนทรายสิลูกไป พี่ต่อครับ ไปลูกไปหนาวเลยลูกกู เล่นน้ำหนาวเลยสั่นเลยลูกกู